สวัสดีสาวกวันพีซกันทุกท่าน และวันนี้ เราจับตัวตึงมาบวกกันอีกแล้ว <laughs> บวกกันทุกวี่ทุกวันเลย และที่แน่ๆเลยจะเป็นลูฟี่ทั้งฝั่งของสเน็กมวยหัวแคน และที่แน่เรายัดเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้อย่างเท่าเทียมกันหมดทุกตัวแล้ว และนี่คือไคดุนกับกิ้งกือทะเลตุ๋ยมังกรทะเลเหินฟ้า เออน่าจะโคตรโหดที่สุดในเรื่อง วันพีซแต่ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นหุ่นหนวดดำที่เป็นบอสใหญ่หรือเปล่าวะ น่าจะเป็นตัวละครที่โคตรโหดเอ่อกับหนูน้อยอมตะนะครับ เกตของเขานั้นหนาและแข็งแกร่งมากๆ กับลูฟี่สเน็กแมนเกียร์สี่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลัฟฟี่งู เอส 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 นั่นก็คือเกียร์สี่สเน็กแมนนะครับผมร่างเกียร์ที่สุดแสนจะ โหดที่สุดของเขาแล้วนะครับ แต่ก็มีเกียร์ห้าต่อมานะยังไม่มาแหละ ตอนนี้เกียร์สี่ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆหนูๆ <laughs> ได้ยาวไกลนะฮะ และที่แน่ๆเลยก็มาเจอกับไคโด ร้อยอาสูรเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแบบโคตรตึงและหลายคนจะอ้าปากค้าง และไก่กูมาขันอะไรตอนเที่ยงวะเนี่ยให้ตายเถอะขัดใจจริงๆ และแล้ววันนี้ก็มาถึงในการดวลเดือดระหว่างคู่ตัวตึง เอาแล้วใครจะชนะนะครับ และที่แน่ๆเลยจะไม่ใส่ off กันทั้งคู่เลย เรามาวัดกันแบบซึ่งซึ่งหน้า damage to damage ของตัวละครแบบเพียวๆ ไม่มีใครโกงกว่าใครแน่นอนครับ ตึงจัดๆแน่นอนอ่ะคู่นี้บอกเลย และที่แน่ๆเลย กว่าจะไปเจอโอเด้งนั้น ขอเจอกับลูกกระจอกอย่างลูฟี่ก่อนละกัน เฮ้ยไม่ใช่ นี่มันพระเอกของเรื่องไม่ใช่หรอฟะ ลูกกระจอกเตียดิ <laughs> ให้ตายเถอะ
Two hours later.
แล้วก็ตัดเข้ามาช่วงสำคัญเพราะว่าปรามตัวเงินได้อย่างเท่าเทียมแล้วก็เพียงพอแล้ว และนี่คือ damage ของไคดุย เป็นตัวละครที่ตีแอร์ได้แล้วก็ตีได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ในท่ามหาพ่นไฟกลิ่นปากของเขาที่หอมสดชื่น ดังปรุเบโนเบรกใช่ป่าวะท่ามันอะไรวะ ผมก็ลืมอะเลโนเบรกใช่ไหมกับอัศนีแปดนัด ใช่นะมันอัศนีแปดทิศในการฟาดเบ้าหน้าศัตรูแบบดังแปะแปะที่ไม่มีความรุนแรงเชี่ยเลยเลย แต่ในเรื่องนั้นแรงเหี้ยๆและนี่ก็คือการเผาตะกั่วอย่างรุนแรงในการพ่นขี้ปากดังจิ๋วจี๊ด ดังจิ้วจิ้ววงโคตรจิ๋วอันนี้คือการระเบิดภูเขาทั้งลูกอย่างนั้นเหรอ นี่มัน กิ้งกือ <laughs> กิ้งกือชัดๆ และ damage อันแสนรุนแรงจนหลายคนนั้นอ้าปากค้าง และเอฟเฟกต์อันตรการตา ตัวเป็นแสนนะครับ แสนสาหัสไง <laughs> แต่สาหัสจริงๆ อันนี้คือปรับใหม่แล้วนะครับ จริงๆแล้วมังกรจะตัวจะแตกเลยนะฮะ มังกรตัวแตก นี่คือมังกรปรับใหม่เพราะตัวนั้นมันแหล่และราคาค่อนข้างจะแสนแพงอีกด้วย แต่ว่ามันมีมังกรไง และทางฝั่งซันนี่ลูฟี่สเน็กมวยหัวแคนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทำการต่อยที่แสนยาวไกลและยาวไกลเชี่ยๆแต่แม่งโคตรเล็กอะ คือ <laughs> คือเล็กแล้วก็ไกลนะครับ แล้วมันเซิงขึ้นฟ้าอะไรขนาดนั้นวะน่ะ เชี่ย ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ลูฟี่แสนจะเล็กจิ๋วจี๊ดแต่มีความยาวไกลดูดิครับไกลไหมเชี่ยไกลเชี่ยเลยนะฮะ ระยะเกือบเป็นร้อยสามสิบประมาณร้อยยี่สิบหกนะครับไกลจัด และผมก็วางหน้ากระดานเรียงเป็ดไปแบบนี้ และอย่างสวยงามด้วย damage อันรุนแรงและโคตรรุนแรงตรงไหน <laughs> รุนแรงจริงๆ รุนแรงจนผมอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวว่ามันรุนแรงเชี่ยๆและก็รุนแรงมากๆนะครับสำหรับหลายคนที่แฟนพันธุ์แท้ลูฟี่เกียร์สี่สเน็กมวยหัวแคน และก็รู้ๆกันอยู่ว่าร่างนี้ไม่สามารถต่อยไคโดเข้าเลยแม้แต่น้อยนอกจากฮาคิไคโอฮาคิโคดุยฮาคิอะไรวะฮาคิราชุนเออนั่นแหละเอาละครับตอนนี้ลูฟี่สเน็กมวนได้ทำการต่อยเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายในการแทรกกระดานเรียงเป็ดอันแบบโคตรหล่อเท่เมื่อผมอัพแบบขั้นแบบการกลางเนี่ยมันจะการโจมตีที่แบบกว้างมากนะครับ และพออัพสุดแล้วจะเป็นการโจมตีที่ยาวไกลแต่เล็กเท่าเห็บหมัด คือเป็นการโจมตีที่เส้นแล้วก็เล็กเชี่ยๆเลยคือแม่งเส้นเล็กมาก <laughs> เป็นอะไรที่ขัดใจสุดๆกับลูฟี่สเน็กมวยแต่เอฟเฟกต์นั้นตะการตาแบบพุ่งเข้าไปขึ้นสู่ฟ้าแล้วก็เป็นเส้นโอ้โหเต็ม map เลย ที่ไหนได้ ตีเล็กกระจิตลิดปะโถ เห็นแล้วอเนจอนาใจเหลือเกินแต่ก็ว่านะครับช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะครับ ดูครับเรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดอย่างนี้แล้วก็ต่อยเหินฟ้านะครับเลยจิ้ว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  โคตรเท่ครับพี่พี่น้องๆตึงเกิน เท่นะผมผมชอบมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ โคตรเท่ครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเท่มากในการแบบง้วงหมัดนะครับ จุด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 แล้วก็ชกเบ้าหน้าดัง เต็มเบ้าหน้านะครับ หมัดแสนเล็กกระจิตลิด แล้วก็ต่อยเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย ตึงจัดปะละเอาเฮียหลุด
Two thousand years later.
และแล้วเราก็ต้องตัดข้าวมาในช่วงหลังเกมเพราะว่าอะไรนะเหรอ ไอ้เชี่ยหลุดแล้วเริ่มใหม่อีกแล้วในเวฟที่ยี่สิบสองหลังเกมตรงไหนฟะเป็นการต่อยเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายและแอนิเมชันเอฟเฟกต์ที่แสนอลังการดูดิครับนี่คือมือของลูฟี่เว้ย คือแม่งทั่ว map อะครับน้องๆตึงเกิน ตึงกว่านี้มีเอกระเป๋าด้วย damage หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองจุดหกเจ็ด นะครับแล้วก็วิการโจมตี หกจุดห้า ของเขาที่แสน โอ พี และระยะอันแสนยาวไกล หนึ่ ร้อยยี่สิบหก หน่วยเชี่ยไกลจัดอะครับน้องๆไกลเกินไปอะเปล่าเบบี และแล้วเราต้องตัดมาดูทางฝั่งของไคดุนกันบ้าง และผมก็ขายตัวละครที่ตันกันต้นเกมไม่ทิ้งไป หายไปให้หมด เพราะว่าสองตัวละครสองตัวนี้ สามารถตีแอร์ได้อย่างเท่าเทียมสุดๆครับ และเป็นตัวละครรุ่นแรก และก็ต้นเกมครั้งแรกด้วย คือตัวละครที่ตึงในช่วงเกมเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้มาดวลกันในช่วงหลังๆในช่วงโอเด้งนะ <laughs> ในช่วงโอเด้งนะครับ และนี่คือไคดุย การใช้เบรโนเบกในการพ่นพลัง เอ่อพ่นไฟนะครับ ออกจากปากของเขาที่แสนรุนแรง สามารถเป่าภูเขาเป็นลูกๆได้หายไปในช่วงพริบตา และนี่คือ damage ของเขา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า วิการโจมตีสี่ และระยะ หกสิบห้า ครับผมตึงสัตว์เลยฮะ ระยะนี้คือแบบ ของจริงนะครับน้องๆ เห็นแล้วผมดึงอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวว่า <laughs> ทำไมเอฟเฟกต์แม่งจิ๋วจังวะ เออ นั่นแหละ
Two hours later.
แล้วก็ตัดมาในช่วงหลังเกมใน wave ที่ สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ทั้งสองคู่ทั้งสองตัวในแทบจะไม่ไหวกันแล้วครับ ในการวัดพลังกันแบบซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ บอกคำเดียวว่าเป็นอะไรที่ตึงและก็ตะการตาสุดๆ ทางฝั่งของสเน็กมวยหัวแขน เป็นอะไรที่เต็มหน้าจอไปหมดแล้ว และก็ทางฝั่งของไคดุยทำการพ่นขี้ปากอย่างโหดร้าย ดังทุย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  มันเป็นอะไรที่เล็กจิ๋วกระจี๊ดมาก เฮ้ยภูเขาหายทั้งลูกเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> แต่ animation effect ของเกมออสตูดนั้น บอกคำเดียวว่าเล็กกระทัดรัดได้ใจจริงๆครับ จากการพ่นขี้ฟัน แล้วก็กระเด็นสู่เบ้าพื้นอย่างทุกข์ทรมาน จริงๆครับ ตึงปะล่ะ ตอนนี้ใน wave ที่ สี่สิบสอง ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เรามาดูกันนะครับว่าสองฝั่งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่างยาว และก็เล็กสั้นขยันซอย กับ เล็กแล้วก็ซอยกว่า เออนั่นแหละเล็กเหมือนกัน แต่ระยะนั้นใกล้กว่า เรามาดูกันนะครับว่านักซอยแห่งประเทศกับนักยาวแห่งจังหวัด <laughs> ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ชื่อเป็นตึงเชี่ยๆแบบฝั่งนู้นก็ซอยสี่วินะไม่เอาเรื่องนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยหกวิเว้ย แต่เอฟเฟกต์แม่งคือบางลูกตาเกินไปนะครับ มึงอลังการเอฟเฟกต์เกิน แต่ ไก่นะ <laughs> ถ้าไม่มี orb นี่คือกรุยเลยนะครับ และที่แน่ๆเลยทางฝั่งของไคดุยก็ไม่มี orb เหมือนกัน ถ้าเราใส่ orb ให้กับทางฝั่งของลูฟี่ ก็จะเป็นอะไรที่โกงเกินไปครับ และที่แน่ๆเลยสองตัวนี้ไม่มี orb กันทั้งคู่ครับ บอกคำเดียวว่าต่อยกันแบบซึ่งหน้าและลูกผู้ชายสุดๆ เพราะว่าแข่งกันด้วยพลังตัวเองล้วนๆ ด้วยเลเวลตัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แบบโคตรตึง พลังฮึดล้วนๆครับผม แต่ทำเป็นร่างของลูฟี่สเน็กแมน เป็นร่างที่บอบบางที่สุดและเป็นการโจมตีที่ว่องไวที่สุดด้วยในอนิเมะ บอกคำเดียวว่าต่อยแบบ แบบชกเบ้าหน้าแบบโคตรไวอะปิ้ง เห็นแล้วก็ตะลึงนะครับตอนสู้กับคาตาคุริบอกคำเดียวว่า ตึงจะจัด เอาละฮะตอนนี้ก็คือเอาเรื่องครับตอนนี้คือ wave ที่สิบสี่ครับทางฝั่งของไคดุยแทบจะหลุดช่องแคบช่องที่หนึ่งสองและสามมาแต่ฝั่งของลูซี่สเน็กมวยหัวแคนนั้นแล้วก็ บ้านะ จะหลุดช่องช่องสุดท้ายมาแล้วอย่างนั้นเหรอผมเลยเอียงจอทำดูทางฝั่งของไคดุยครับดูดิครับเชียร์สี่วิของเขานั้นเอาเรื่องเอาเรื่องจะจัดกับ damage เป็นหมื่นแต่ทางฝั่งของลูฟี่สเน็กมวยหัวแคนนั้นแล้วก็ damage หกพัน เห็น damage แล้วอเนจอนาถใจยิ่งนัก แต่ถ้าว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสองคู่นี้ใครจะอยู่และใครจะไปครับ ดูลูฟี่สเน็กแมนนายมันยิ่งยาวใหญ่และยาวไกลอยู่ด้วยแต่มันสามารถต่อยได้เพียงตัวเดียวที่อยู่ด้านเบ้าหน้าเท่านั้น ก็คือมันไม่โดนทั้งหมดนั่นเองนะครับคือต่อยได้ตัวเดียวอ่ะคือแบบปิ้งปองเป้งปองเป้งโป่งแปวแตกหนึ่งแล้วก็ปองเป้งปองเป้งปองแปวแตกสองอะไรเงี้ย และตัวละครที่อยู่ข้างหลังและเดินหน้ากระดานเรียงเป็ดมานั้นก็จะไม่โดน damage และ ก็ต้องร้องไห้แบบนี้แหละครับเอาไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเออ เออ เออ เป็นเกี้ยเลย แต่ยังทุกข์ทรมานจริงครับ ลาก่อนทางฝั่งของลูฟี่เกียร์ลูฟี่เกียร์สี่แพ้ไคดุยได้อย่างราบคาบ และ ราบขี้จริงๆครับ คือแพ้อย่างหมดรูปเอาจริงดูดิคือแพ้แบบ แพ้แบบขาดลอยเลยนะครับคือหลุดมาเป็นล้านอ่ะเออถ้าฝั่งของไคดุยคือแม่ง ยังการได้อยู่แล้วก็ เอาหมัดตึงๆ ขอบคุณที่รับชมครับตึงจัด